สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆอาศัยอยู่ในชุมชนที่ชื่อว่าอะไรกันบ้างคะ แล้วทราบไหมคะ ว่าทำไมพ่อและแม่ของน้องๆ ถึงเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
หากสมมุติว่าน้องๆ สามารถสร้างชุมชนในฝันของน้องๆ เองได้ น้องๆ จะเลือกสถานที่ใดบ้างต่อไปนี้ ให้อยู่ในชุมชนในฝันของตนเอง โดยสามารถเลือกได้สี่สถานที่ ได้แก่ ถนน โรงพยาบาล สถานีรถไฟ ภูเขา วัด แม่น้ำ และทะเล ลองเลือกกันดูนะคะ และให้เหตุผลว่าทั้งสี่ตัวเลือกที่น้องๆเลือกนั้น น้องๆอยากได้สิ่งไหนเป็นอันดับหนึ่ง และรองลงมา เพราะสาเหตุใด น้องๆจึงเลือกสิ่งนั้นค่ะหวังว่าน้องๆคงเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของตนเอง และเล่าผลให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วนะคะ เราลองไปดูกันสิคะ ว่าถ้าให้พัดและจินเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของพวกเขา พวกเขาทั้งสองจะเลือกสถานที่ใดเป็นอันดับหนึ่ง และเพราะสาเหตุใดค่ะ
ผมเลือกแม่น้ำครับ เพราะจะได้พายเรือไปไหนมาไหนได้ ใช้น้ำในแม่น้ำมารดน้ำต้นไม้ก็ได้ แล้วยังเอาน้ำจากแม่น้ำมาดื่มกินได้ด้วย คุ้มค่าไหมล่ะครับ
ถ้าเป็นจิน จินเลือกโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณยายไม่สบายบ่อย หากคุณยายไม่สบาย ก็จะได้พาไปหาหมอได้ไวๆค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลในการเลือกที่ตั้งที่แตกต่างกัน ว่าแต่น้องๆล่ะคะ เลือกสถานที่ใดบ้าง และมีเหตุผลในการเลือกอย่างไร
เมื่อพูดถึงการเลือกสถานที่ตั้งของบ้านเรือนหรือชุมชน น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่าในอดีตนั้น ปู่ย่าตาทวดของเรามีเหตุผลในการเลือกสร้างที่อยู่หรือชุมชนอย่างไร และจะเหมือนหรือต่างกับเหตุผลในการเลือกชุมชนของพ่อและแม่ของพวกเราในปัจจุบัน และเพราะเหตุใดวันนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่า ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ มันหมายถึงอะไรกันนะก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เช่น ใกล้แหล่งน้ำ เป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นต้นค่ะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุผลในการสร้างที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนค่ะ
การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละช่วงเวลา มีความแตกต่างกัน และขึ้นอยู่กับเหตุผลหลายประการ ผู้คนในอดีตและปัจจุบัน มีเหตุผลในการเลือกถิ่นฐานแตกต่างกัน และการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในสภาพภูมิศาสตร์ต่างๆนั้น ก็จะส่งผลให้แต่ละชุมชนมีพัฒนาการต่างกันด้วย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันสิคะ ว่าเพราะเหตุใด คนไทยในสมัยก่อนส่วนใหญ่ จึงเลือกตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำ การตั้งถิ่นฐานของผู้คน ขึ้นอยู่กับเหตุผลทางภูมิศาสตร์และทางสังคม เรามาเรียนรู้เหตุผลแรกนะคะ เหตุผลทางภูมิศาสตร์ ก็คือต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพ ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยดังต่อไปนี้ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศ ผู้คนส่วนใหญ่มักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มากกว่าบริเวณที่ราบสูงหรือภูเขา เนื่องจากมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้แหล่งน้ำในการเดินทาง การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการอุปโภคบริโภค ส่วนในเขตที่ราบสูงเนินเขานั้น การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้เกิดความเจริญช้ากว่าบริเวณอื่น ผู้คนจึงอาศัยอยู่ไม่มาก ลักษณะภูมิอากาศ หากพื้นที่ไหนมีภูมิอากาศไม่ร้อนจัด หรือหนาวจัดจนเกินไป หรือมีฝนตกต้องตามฤดูกาล สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้ดี ก็จะมีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น กว่าบริเวณที่หนาวจัด หรือร้อนจัด และแห้งแล้ง ทรัพยากรธรรมชาติ บริเวณใดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดิน แหล่งน้ำ และป่าไม้มาก ก็จะทำให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากใกล้แหล่งน้ำ สะดวกต่อการอุปโภคบริโภค และการเดินทาง หากดินดีก็จะเพาะปลูกพืชได้ดี และเมื่อมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ก็จะพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญได้อย่างรวดเร็ว นอกจากเหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนแล้ว ยังมีเหตุผลทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน เช่นเดียวกัน ซึ่งได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย
ความเจริญทางเทคโนโลยี ผู้คนมักตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความเจริญของบ้านเมือง สะดวกสบาย สามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้อย่างสะดวก ได้แก่ มีไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ เช่นในเขตกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง
ความปลอดภัย หากชุมชนใดมีความปลอดภัย ไม่มีสัตว์ป่า หรือโจรผู้ร้าย ชุมชนนั้นก็จะมีผู้คนเข้าไปอยู่อาศัยอย่างหนาแน่น การคมนาคม ชุมชนที่ตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมทางบก หรือทางน้ำ จะมีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก อีกทั้งยังสามารถรับและแลกเปลี่ยนความเจริญทางวิทยาการต่างๆได้สะดวก ทำให้ชุมชนพัฒนาได้เร็วกว่าบริเวณที่การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก เหตุผลทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้ชุมชนต่างๆ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มีการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไป โดยสภาพภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์และการคมนาคมที่สะดวก จะส่งผลให้ชุมชนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นด้วย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาทดสอบความรู้ที่ได้เรียนกันไปแล้วดูนะคะ ว่าน้องๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน โดยคลิกเลือกข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ถูกทุกข้อ ข้อสอง ข้อใดเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ ข้อสาม ข้อใดถือเป็นปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ความปลอดภัย เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกกันหรือเปล่า เริ่มจากข้อแรก ปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั้น มีทั้งเหตุผลทางภูมิศาสตร์ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ และปัจจัยทางสังคมซึ่งได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบถูกทุกข้อค่ะ ข้อสอง ข้อที่เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คือคนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ เนื่องจากสะดวกในการเดินทาง การเพาะปลูก และการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคค่ะ ข้อสุดท้าย ปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย ดังนั้น ความปลอดภัยจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อน้องๆทราบเหตุผลในการตั้งถิ่นฐานกันแล้ว วันนี้กลับไปที่บ้าน ลองไปสำรวจและสังเกตดูสิคะ ว่าสภาพภูมิศาสตร์ของชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่ ส่งผลให้ชุมชนของน้องๆ มีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ